มาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของฟาร์ม JK นะครับ นี่นะครับ เต่าตัวเล็กๆ ชุดนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เต่าชูกาต้านะครับ ที่เห็นเดินกันอยู่นี้ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ พ่อพันธุ์ในชุดนี้จะมีตัวเมียทั้งหมด8ตัวตัวผู้ 3 ตัวนะครับ นี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่เพื่อนเจ้าวิทย์เขานะครับ เห็นไหมครับ เด็กขี่ได้วิทย์ขี่ไปนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวผู้ เหตุผลที่ผมเลี้ยงเต่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันกินหญ้าเหมือนวัวอ่ะกล้องส่องไปมันกำลังกินหญ้าเห็นไหมครับหญ้าแพงโกล่าที่ปลูกไว้ให้แพะจริงๆแปลงนี้เป็นแปลงของแพะ แล้วก็เลยเอาเต่ามาปล่อยนะครับ เต่าชุดพวกนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ไข่แล้วนะครับ อันนี้ชุดนี้ผมไปแบ่งมาจากเสี่ยเบิร์ตนะครับสอมีสุวรรณนะครับ แบ่งมาให้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมียนี่ ดูเต่าเวลามันกินหญ้าเงี้ยชุดนี้เป็นเต่าบกนะครับชูกาต้าจะเป็นเต่าบก ไม่ต้องอยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็กินผักกินหญ้าเหมือนวัวเหมือนแพะเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจลองเลี้ยงดูว่ามันจะออกไข่ไหม แล้วผมจะได้ลูกเต่าไหมก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เพาะลูกแล้วสามารถที่จะขายลูกได้นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ ที่เลี้ยงเราเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เลยสรรหาอะไรก็ได้ที่มันกินผักกินหญ้าเห็นไหมครับ มันดูมันกินหญ้ากินเหมือนวัวเลยนะครับฟับฟับฟับเลยนะครับ เป็นเชื่องนะครับนิสัยก็น่ารักดูมันกินแพงโกล่าอันนี้ก็เป็นแปลงแพงโกล่ากินเหมือนวัวเดินกินเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ก็เขาจะไข่ช่วงประมาณตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้ไปจนถึงปลายปีนะครับ แล้วมาดูกันว่าชุดนี้เพิ่งย้ายมาได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าจะไข่หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับ ทั้งหมด 12 ตัวนะครับ ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวติดตามกันดูว่า JK จะได้ลูกเต่าหรือเปล่านะครับ